สวัสดีครับทุกคนนี่เป็น finish look นะครับของแม่ช่างแว่น เรามากรวดน้ำกันนะครับทุกคน
อธิษฐาน
อธิษฐานเอาเด้อ
แม่นางธรณีเจ้านาคพิภพจบบาดาลจงมาเป็นทิพยานแก่พวกข้าพเจ้าด้วยหากพวกข้าพเจ้าเกิดชาติหนึ่งชาติใดข้อพ้นศีลพ้นทานพ้นบุญกุศลตามช่วยเกิดในเกิดด้วยดุจเงากับตัว อิมินาปุญญาคัมเมนาอุปชายาคุนุตตารา
โพธิมุตตมังจตุตตังปกาเสติ
มหาวีรังสัพพพุทเตนะมหามิยัง
เอเตนะสเปนะลายเปลายันตุอิตังเมญาตินังโหนตุสุกิตาโหนตุยาตโย
สเปสัตตาสตาโหนตุอาเว
เวลาสุขชีวิโด ขอปวงสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อการเป็นผู้บรรรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอปุทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนะเทิน
โมทนาเอานะ
ขอให้แม่ชีเมื่อกี้ได้ไปเต็มเต็ม แม่พูดน้ำให้เขาเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี ที่ช่างแว่นอยากอวดแม่ครับ ก็พาแม่มานอนที่โฮมสเตย์แล้วก็มาทำบุญที่วัดเขาบรรจบก็คืออยู่ติดกันนะครับ ได้พักผ่อนแล้วก็พาแม่ช่างแว่นไปทำสวยด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็พาแม่ไประยองไปทำสวยที่ร้านกันด้วยนะครับ นี่อ่าอันนี้แม่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาบรรจบนะครับ อยู่ที่อำเภอมะขามนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอุโบสถของหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ อ่าเป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับ เป็น ถ้าทุกคนเห็นและรู้ว่าคนนี้คือเป็นเป็นแม่ของช่างแว่นนะครับ ทุกคนจะหัวเราะเลยครับว่าทำให้ทุกคนสวยแต่ดูแม่ตัวเอง <laughs> แม่ซึ่งไม่ยอมทำผม คุณแม่ช่างแว่นบอกว่าเนี่ยสวยที่สุดแล้ว เขาสวยของเขาครับ มันคือความจินตนาการของเขาว่าเขาสวยที่สุดแล้ว นึกถึงนึกถึงพี่วันประวันเลย ที่เขาบอกว่าหัวเขาทุย <laughs> จำได้ไหม <laughs> ทุยมโน ครับทุกคนวันนี้ช่างแว่นนะครับ หลอกให้แม่ช่างแว่นมาทำผมที่ร้านนะครับ หลังจากที่พาแม่ไป นอนที่รีสอร์ทที่บ้านสวนริมน้ำที่ เขาบรรจบนะครับ ที่มะขามแล้วก็วันนี้ก็เลยพาแม่มาทำผมเลยนะครับ วันนี้นะครับแม่ช่างแว่นที่มีปัญหานะครับ ก็คือผม ผมค่อนข้างที่จะเสียนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นทรงแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำผมกันมา นานเท่าไหร่แล้วแม่ ครั้งสุดท้ายที่ตัด เป็นปีแล้วเนาะช่างแว่นก็ไม่ได้กลับบ้านเลยทำงานอย่างเดียว นี่ทุกคนดูครับ นี่ อ่านี่ <laughs> เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวการนี่ ผมขาวกวนใจครับทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงของแม่ช่างแว่นกันนะครับ ทุกคนว่าจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เปลี่ยนทั้งทรงเปลี่ยนทั้งสีเลยครับวันนี้แล้วก็จัดชุดใหญ่บำรุงนะครับ นี่นะครับสำหรับเคสนี้นะครับก็คือ ผมไม่ได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ที่มีปัญหาก็คือแม่ช่างแว่นจะมัดผมตลอด เพราะว่าแม่ขายของนะครับทุกคนและที่บ้านก็คือจะร้อน แม่ช่างแว่นก็จะมัดแบบนี้ตลอด จนตอนนี้ผม ผมข้างในก็คือหยิกหยักโศกนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผมขาวกวนใจครับนี่ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่ช่างแดนเขาแผ่น แผ่นไว้ก็คือจะทำสีพื้นให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนทรงให้ใหม่นะครับ อันนี้ที่งอนงอนนี้ก็คือจะเป็นรอยที่มัดผมเวลามัดรวบนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อ่าวันนี้ก็จะได้ทรงใหม่แล้วก็จะได้สีใหม่นะครับทุกคน นี่ ตอนนี้พี่ช่างแดนนะครับกำลังลงสีพื้นให้แม่ช่างแว่นนะครับ เพื่อที่จะปรับพื้นสีผมใหม่นะครับ ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับทุกคนอันนี้ ครบรอบหนึ่งปี สวัสดีพี่ๆทั้งสิบหกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับพื้นนะครับ เดี๋ยวพอได้พื้นเสร็จก็จะพาแม่ไปบำรุงที่เตียงสระนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนทรงใหม่แล้วเดี๋ยวทำบำรุงเคราตินด้วยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ผมขาว ผมขาว <laughs> ผมขาวมาแล้ว หกสิบบวกครับ เคสนี้หกสิบบวก วันนี้มาเจอพี่ตุ๊กด้วยนะครับที่อยู่เขาสมิง ขอบคุณมากๆนะครับ นี่โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับทุกคนว่าจะว้าวแค่ไหนนะครับ สำหรับเคสนี้มัดผมตลอดมัดผมเป็นปีแล้วครับนี่อยู่ในช่วงลงสีนะครับปรับพื้นให้แม่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ตอนนี้ก็ลงจนเกือบจะ ครบทั้งศีรษะแล้วนะครับก็ค่อยลงแล้วก็จะ ไม่โดนหนังศีรษะนะครับที่ร้านก็คืออันนี้ก็จะทำไม่ให้ชิดโคนนะครับ ก็จะปรับพื้น นี่นะครับแม่ช่างแว่น <laughs> หนึ่งปีทำผมหนึ่งครั้งครับผม ว่างวันตรุษจีน ล้างน้ำเปล่าแล้วนะ
อืม โอ้แดดแรง
หืม
ไม่แรง
อืม เปียกน้ำ ไม่โดนหนังศีรษะไม่มีปัญหา สวัสดีทั้งสิบ สิบเก้าท่านนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงปรับพื้นผมให้ แม่ช่างแว่นนะครับ นี่เราก็กำลังปรับพื้นกันอยู่ อ่า ตอนนี้เรากำลังจะลงบำรุงเคราตินนะครับทุกคน นี่ทุกคนดูนะครับว่าค่อนข้างที่จะ ผมฟูฟูมากๆเลยครับ หลังจากที่เราสระทุกคนดูนะครับ นี่คือสภาพก่อนที่เราจะลงตัวเคราติน คือ ก่อนที่เราจะบำรุงผมนะครับ นี่ ผมค่อนข้างที่จะ มันฟูมันฟุ้งมากเลยครับทุกคน นี่ เดี๋ยวมาดู การเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรา บำรุงเคราตินกันนะครับทุกคนนี่ผม อันนี้ ตอนนี้เรากำลังลงตัวทรีทเมนต์เคราตินนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
สวัสดีครับทุกคนนี่เป็น finish look นะครับของแม่ช่างแว่นนะครับ อันนี้ก็คือทำเคราตินแล้วก็ทำสีนะครับ โคนก็จะเป็นน้ำตาลเป็นเป็น dark choc นะครับ อันนี้คือเป็นไฮไลท์ของของแม่นะครับ แล้วก็แม่บอกว่าไม่ไม่ทำไม่ทำอะไรแล้วไฮไลท์ก็คือให้มันอยู่เหมือนเดิม และนี่คือสีพื้นนะครับที่เราปรับกันวันนี้ก็คือเป็นสี dark choc นะครับทุกคน และส่วนทรงนะครับ แม่ก็บอกว่าขอยาวๆ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมาตัดสั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นผมยาวของแม่นะครับ อันนี้ก็คือแม่อยากได้ยาวๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสั้นรอบหน้าเนาะใช่ไหม
ใช่
<laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาสั้นคือรอบนี้ก็คือเอายาวๆแบบนี้ไปก่อนอ่าโอเคนี่นะครับ ข้างหลังนี่นะครับ ทุกคนอันนี้พอพื้นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ของแม่ก็คือจะเป็นผมขาวแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมเป็นผมขาวเขาเรียกว่าเป็นขนแมวแทงขึ้นมา แล้วพอเราทำสีน้ำตาลที่ลงมาทับก็จะไม่เห็นนะครับ ทุกคนมันก็จะเป็นการหลบผมขาว และอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์อ่าเห็นไหมครับทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวมาดูข้างหน้าอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่บอกคนใน YouTube บ้างว่าเป็นไงบ้างแม่รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> อ่ะชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะแม่ไม่ค่อยพูด <laughs> แม่เออเขิน <laughs> บางครั้งแม่พูดแม่ไม่ยอมพูดเลยเนี่ยโอ้ยโอเค เรียบร้อยครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มะลิคาเฟ่นะครับ อยู่ที่มะขามจันทบุรีนะครับ ติดกับวัดเขาบรรจบเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะครับ เมื่อคืนเราก็พักอยู่ที่บ้านพยุงนะครับ ผมอยู่ที่บ้านพยุงก็มีอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นเสิร์ฟให้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านสำหรับคนจันทบุรีจริงๆนะครับ มีหมูชมวง มีไก่ต้มข่า มีชุดน้ำพริก แล้วก็มีไก่ทอดนะครับสำหรับมื้อเย็น ส่วนเมื่อเช้านะครับ ก็จะมีพนักงานเอาข้าวต้มข้าวต้มโบราณเขาเรียกข้าวต้มอะไรนะแม่ไอ้ข้าวต้มอย่างนั้นนะ
ข้าวต้ม ข้าวต้มเครื่อง
อ่ามีข้าวต้มเครื่องนะครับ มาเสิร์ฟให้ตอนเช้า แล้วก็มีขนมปัง มีแยม มีกาแฟที่นี่บริการดีเลยครับผม แล้วก็อากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นแต่ว่าเย็นไม่มากนะครับ ก็ก็สบายดีอะครับทุกคน ก็นั่งกันที่ริมริมธาร สั่งกาแฟแล้วก็ลงมานั่งข้างล่าง พี่ๆท่านไหนถ้าได้มาจันทบุรีนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่พัก อีกที่หนึ่งนะครับ บ้านสวนริมน้ำนะครับ มีคาเฟ่อยู่ในรีสอร์ทด้วย ชื่อมะลิคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวจะติดป้ายไว้ให้ทุกคนลองเข้าไป search ดูนะครับ เรื่องกินเรื่องกาแฟมีครบเลยครับ แล้วก็มีวัดอ่าวัดเขาบรรจบอยู่ข้างบนเลยนะครับ สามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะครับ มีอุโบสถที่เป็นไม้ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ เป็นคนสร้างเอาไว้นะครับทุกคน แล้วก็จะมี ต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่เราลอดได้และมีสะพานด้วย แต่ว่าแม่เดินไม่ไหวครับทุกคนแม่ขากอม <laughs> แม่เดินไม่ไหวแล้ว